สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็กำลังฟังพอดแคสต์กับแพร นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาสถิติค่ะ วันนี้นะคะ แพรก็จะมาแนะนำหนังสือสักเล่มหนึ่งละกัน ก็หนังสือที่แพรจะพูดถึงวันนี้ก็เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องสั้นที่เล่าความรู้สึกของผู้เขียน แล้วก็บุคคลที่เขาพบเจอตลอดระยะเวลาการเดินทางในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ ผ่านมุมมองการเล่าของตัวเขาเอง แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ใช้อ่านของเราค่ะ ก็คือเนี่ยแพรจะเกริ่นก่อนว่า แพรไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ส่วนตัวแพรอะ แพรไม่ค่อยอ่านหนังสือที่เป็นเรื่องสั้นเท่าไหร่อยู่แล้ว แพรจะชอบอ่านแบบหนังสือนิยาย หรือแบบหนังสือที่แนวแบบให้คำแนะนำให้กำลังใจปลอบโยนเราซะมากกว่า มันก็เหมือนแบบที่แพรบอกตอนแรกเลยว่าแบบ มันเป็นความบังเอิญซะมากกว่าที่แพรได้หนังสือเล่มนี้มา แต่มันก็เป็นความบังเอิญที่เราตั้งใจ <laughs> ทุกคนงงไหมคะ คือมันเกิดจากว่าวันหนึ่งอะแพรก็เล่นโซเชียลของแพรแบบปกติเหมือนทุกวันนี่แหละ แต่แพรไปเจอร้านหนังสือร้านนึง ซึ่งเป็นแบบร้านหนังสือออนไลน์ที่ค่อนข้างจะแปลกตาจากร้านหนังสือออนไลน์ทั่วไปค่ะ ตรงที่เจ้าของร้านเนี่ย เขาจะเอากระดาษสีน้ำตาลมาห่อตัวเล่มหนังสือไว้ แต่เขาก็จะมีประโยคหรือแบบคำเปรยที่อยู่ในหนังสือมาเขียนไว้ข้างหน้า เพื่อให้เราได้แบบอ่านแล้วคาดการณ์ว่าหนังสือที่เราจะอ่านจะมีเนื้อหาประมาณไหน ก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเราอ่านคำไหนแล้วเรารู้สึกถูกชะตา เราก็จะเลือกหนังสือเล่มนั้นมา โดยที่เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าหนังสือที่เราได้จะเป็นหนังสืออะไร อาจจะเป็นหนังสือแบบเรื่องสั้น นิยาย หรือสารคดี ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะที่แพรเห็น แพรว่ามัน <laughs> เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากเลยค่ะทุกคน แพรชอบมาก ก็เดี๋ยวเผื่อใครสนใจนะคะ อยากจะลองไปดู แพรก็จะใส่ช่องทางการแบบติดต่อของร้านไว้ให้ อาจจะเป็น ไอ จี ทวิต หรืออะไรก็ได้ค่ะ ก็ <laughs> พูดซะยาวเลยค่ะทุกคน ไม่ได้เข้าเรื่องสักที ก็หนังสือที่แพรได้มาเนี่ย มันเป็นหนังสือเรื่องสั้นค่ะ แพรเหมือนถูกชะตากับคำเปรยของหนังสือเล่มนี้มาก ก็คือเขาไม่เลือกคุณ และในทางเดียวกัน คุณก็ไม่เลือกเขา และในทางเดียวกันของเดียวกัน ทั้งคุณและเขา ก็โหยหากันตลอดเวลา เป็นไงคะทุกคน แค่ได้ยินก็รู้สึกแล้วใช่ไหมคะว่ามันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากแน่ๆ <laughs> คือแพรก็ย้อนกลับไปคิดแล้วนะว่าแบบตอนที่แพรเลือกหนังสือเล่มนี้มา สงสัยตอนนั้นแพรต้องเจอความสัมพันธ์แบบนี้อยู่แน่ๆ แพรถึงแบบอ่านแล้วถูกชะตากับหนังสือเล่มนี้มาก หนังสือเล่มนี้นะคะทุกคน หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า พัสดุตีกลับ ชำรุดง่าย และอาจสูญหายระหว่างการเดินทางค่ะ เขียนโดยคุณพวินเฟย์ ก็เรื่องแรกที่แพรจะมาเล่ามาพูดให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือหัวข้อเรื่อง ผมเกิดในศตวรรษที่ ยี่สิบ มาค่ะเริ่มกันเลย เขาเป็นวัยรุ่นในยุค เก้าสิบ ส่วนผมเพิ่งเกิดในยุคนั้น เขาเล่าให้ผมฟังว่ามันเป็นยุคที่เจ็บปวด เคว้งคว้าง และสับสน วัยรุ่นหัวกบฏมีเต็มไปหมด เพลงฝรั่งก็หาฟังยาก เขาพูดถึงนิตยสาร แต่ผมไม่รู้จัก ผมฟัง พอเขาหยุดพูดแล้วลอยเคว้งในอดีตที่จะไม่มีวันหวนกลับมาเล่นซ้ำ ผมก็จูบเปลือกตาเขา ค่อยๆประทับริมฝีปาก เลื่อยไปถึงริ้วรอยตรงหางตาและร่องแก้ม ยิ้มของผมแฝงความว่า พี่ครับ ผมเกิดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เติบโตในยุคแห่งเทคโนโลยี แต่ก็ยังเคว้งคว้างและเจ็บปวด บางทีวัยรุ่นอาจมีความเจ็บปวดเป็นสากลก็ได้ ผมเข้าใจพี่นะ ผมยังคงยิ้ม ยิ้มโดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะพยายามเข้าใจผมบ้างไหม นี่ก็คือเรื่องแรกค่ะทุกคน ทุกคน แพรไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยได้ยินประโยคที่บอกว่าวัยรุ่นมีความเจ็บปวดเป็นสากลบ้างไหม แพรรู้สึกว่าแพรเจอประโยคนี้บ่อยมากเลยนะ แต่แพรไม่แน่ใจว่ามันมาจากหนังสือเล่มนี้หรือเปล่า คือตอนที่แพรอ่านอะแพรรู้สึกแบบ มันคุ้นมากกับประโยคนี้ มันอาจจะมาจากหนังสือเล่มเดียวกันก็ได้มั้ง แพรไม่แน่ใจเลย <laughs> มาค่ะ เราก็มากันที่เรื่องต่อไปเลยนะคะ เรื่องนี้ชื่อว่าช่วงเวลาที่ผมอยากให้เป็นนิรันดร์ เริ่มกันเลยค่ะ มันก็มีอยู่บ้างช่วงเวลาที่ผมอยากให้เป็นนิรันดร์ อย่างช่วงที่อยู่ในเธียเตอร์โดมของท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ ขณะเอนหลังแหงนมองท้องฟ้าปลอบ ให้ผิวสัมผัสแอร์เย็นจัด และให้หูฟังเสียงบรรยายเนิบนาบจากศาสตราจารย์ที่ผมไม่รู้จัก ผมมองหากลุ่มดาวคันไถอยู่เสมอ หากกะด้วยสายตาดาวทั้งสามดวง คล้ายอยู่ห่างด้วยระยะเท่าๆกัน สมมุติว่า ดาวที่หนึ่งห่างจากดวงที่สองหนึ่งปีแสง ดวงที่สองก็ห่างจากดวงที่สามอีกหนึ่งปีแสง เหมือนผม พี่ และน้องชาย เราอายุห่างกันหนึ่งปีพอดิบพอดี เคยเป็นญาติสนิทกัน เล่นด้วยกัน เติบโตมาด้วยกัน แต่ในปัจจุบันเหมือนเราห่างกันล้านปีแสง การเติบใหญ่ก็อย่างเงี้ย มันฉีกทางความสัมพันธ์ได้เสมอ เมื่อหากลุ่มดาวคันไถเจอ คุณจะพบกลุ่มดาวเต่าหรือกลุ่มดาวนายพราน ดาวฤกษ์สีฟ้าสุกสว่าง ชื่อไรเจล ทอแสง โดดเด่นอยู่ในกลุ่มดาวที่ว่านี้ ไรเจล ดาวที่ผมโมเมเอาเป็นดาวประจำตัว เธียเตอร์โดมของท้องฟ้าจำลอง ฉายท้องฟ้าปลอมที่สวยเหนือจริง แม้บรรยากาศด้านนอกจะล้าหลังและน่าหดหู่ แต่ในโรงฉายสวยงามเสมอในความรู้สึกของผม วันไหนที่ผมเศร้า ผมจะมาให้ดาวปลอบ จะว่าไปผมก็ชอบดาวปลอมมากกว่าดาวจริงซะอีก ท้องฟ้าจริง และดาวจริงประจำตัวกรุงเทพนั้น แสนซีด กระทั่งไรเจลยังทะลุผ่านควันพิษมาไม่ได้ ผมนอนห่มผ้าอยู่ในความทรงจำมืดที่ไม่อยากให้ถึงเวลาจบ นึกถึงพี่ และน้องชายกับอีกหลายคนต่อหลายคนที่หลงลืมไปแล้ว น่าเสียดาย ผมนึกใบหน้าของพวกเขาไม่ออกเลยสักคน นี่ก็จบไปอีกเรื่องแล้วค่ะทุกคน ก็เป็นเรื่องสั้นที่บรรยายความรู้สึก ให้เรารู้สึกแบบได้นึกตาม จริงๆตอนแพรอ่านแพรก็นึกนะว่าแบบ ถ้าเราได้ไปท้องฟ้าจำลองบ้าง เราก็คงจะชื่นชมกับความสวยงาม แล้วก็เผลอนึกถึงใครบางคนจริงๆค่ะ แต่ว่าจริงๆแพรยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเลย ด้วยความที่หลายอย่างนะคะทุกคน ทั้งสถานการณ์ เอ่อ การเดินทาง ทุกอย่างดูเป็นเรื่องที่ยากไปหมดเลยค่ะ ก็มากันอีกสักเรื่องแล้วกันค่ะ เรื่องนี้ก็เรื่องสุดท้ายแล้วดีกว่า เดี๋ยวแพรเล่าให้ทุกคนฟังเยอะแล้วทุกคนไม่อยากไปอ่านหนังสือที่แพรแนะนำแล้ว <laughs> ก็นะคะทุกคนเรื่องนี้ชื่อว่าเธอเหนือจริง ก็เริ่มกันเลยค่ะ ยามบ่าย เธอเลือกนั่งที่ชั้นสองของร้านกาแฟ ซุกตัวอยู่ระหว่างหมอนอิงสองใบใหญ่ กายเอน ศีรษะเอียงสบายๆขณะดูจอมือถือ ขาของเธอสวย เรียวและเนียน ปลายเท้าเปลือยของเธอก็สวย เธอเชันเข่า วางสองเท้าพักบนสตูเตี้ย ทุกกิริยาของเธอดูสงบ สบาย และเซ็กซี่เหมือนสายเดี่ยวลูกไม้สีดำที่เธอสวมใส่อยู่ เธอมาคนเดียว นั่งอ่านหนังสือ ฉากล่องหนกั้นเธอไว้รอบด้าน เธอเหนือจริง เพราะฉันบรรยายให้เธอเหนือจริง แต่ความจริง เธอเป็นธรรมชาติพอๆกับผมบ๊อบไม่จัดแต่งทรง เรานั่งใกล้กันจนพอจะได้กลิ่นอาเจียนเหม็นอับลอยจากปลั๊กพ่วงตัวเดียวกัน ฉันชอบบรรยากาศเหนือจริงอย่างนี้ อย่างที่กลิ่นน้ำหอมกับกลิ่นอาเจียนตีปนกัน เพลงดาดๆเพลงหนึ่งจบลง พร้อมกัน เธอลุกเดินสะพายกระเป๋าเหมือนจะกลับบ้าน ฉันเงยหน้ามองเธอแวบหนึ่ง ทันเห็นว่าเธอมองเล็บสีปีกแมลงทับจากกาแล็กซี่กายโพ้นของฉันแวบหนึ่งเช่นกัน ฉันคิดว่าตัวเองนี่ไม่ไหวเลย การตกหลุมรักใครสักคนง่ายๆนี่ไม่ไหวเลย <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน การตกหลุมรักใครสักคนง่ายๆนี่ไม่ไหวเลยนะคะ ทุกคนเคยตกหลุมรักใครสักคนบ้างไหมคะ จากการที่เราได้เจอเขาแค่แป๊บเดียว หรือเราได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาเล็กน้อย ก็มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของเรา เพียงแต่ว่า <laughs> เราไม่ได้เอามาเล่าให้มันโรแมนติกขนาดนี้ จริงๆอ่านแล้วก็รู้สึกได้เลยว่า ใช่ค่ะ การตกหลุมรักใครสักคนง่ายๆนี่ไม่ไหวเลยจริงๆ ค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเพียงแค่สามเรื่องจากทั้งหมด ยี่สิบสาม เรื่องของหนังสือเล่มนี้ ถ้าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจอ่านหนังสือเรื่องสั้นนะ แพรว่ามันเป็นหนังสืออีกประเภทหนึ่งที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะ อย่างตอนแรกอะแพรก็ไม่ได้แบบชอบอ่านหนังสืออะไรแบบนี้หรอก แต่ว่าพอได้ลองอ่านแล้วมันก็รู้สึกว่า ถึงมันจะไม่ได้สนุกแบบเท่าหนังสือนิยาย ไม่ได้มีคำแนะนำให้เราเหมือนหนังสือที่ เป็นแนว จิตวิทยา ให้คำแนะนำให้คำปลอบ แต่ว่ามันก็เป็นหนังสืออีกเล่มนึงที่ อ่านแล้วเราสามารถมีความรู้สึกร่วมด้วยได้ ถ้ามีตรงไหนที่แพรพูดผิดหรือว่าพูดติดๆขัดๆไปบ้างแพรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นการพูดแบบครั้งแรกของแพรเลยแพรก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ